ขายดีๆอ่ะถ้าขายตามงานวัดอย่างวันลอยกระทงเนี้ยเป็นหมื่นต่อวันเหนื่อยอ่ะมันไม่ได้ง่ายอ่ะหมุนหมื่นชิ้นอ่ะของขึ้นอ่ะคนอื่นเขาขึ้นราคากันได้นะพี่ก็ยังยืนพื้นบาทเดียวอยู่ ต้องขายเอาจำนวนเยอะบอกเลยมีแค่สองไส้ค่ะมีหวานกับเค็มคนกินส่วนนิยมฝอยทองแล้วเราก็ไม่ได้ทำชิ้นใหญ่มากมายอะไรอย่างนั้นทำแบบพอดีของพี่มันมันจำง่ายมันง่ายคือบาทเดียวอ่ะ สวัสดีค่ะชื่อติ๊กนะคะเป็นเจ้าของร้านขนมเบื้องชิ้นละบาทชื่อขนมเบื้องพระรามสองค่ะ
ก่อนหน้านี้เราทำอะไรมาครับ
ก็เป็นขนมเบื้องเนี่ยแหละอาชีพแฟน
ขายมานานแค่ไหนครับ
ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วอะบ้านอยู่เส้นพระรามสองก็เลยตั้งชื่อไว้อย่างนี้มันก็เลยใช้อย่างนี้มานานเลยไม่ได้เปลี่ยน ที่นี่จะขายทุกวันหยุดวันจันทร์แต่ว่าพี่ก็มีร้านแยกออกไปข้างนอกขายตามพวกแบบงานวัดงานอีเวนต์งานกาชาดอะไรแบบเนี้ยไปทุกที่ เริ่มแรกเดิมทีขายเป็นกล่องกล่องที่มันเป็นครีมเยอะๆกล่องที่ใส่กล่องแล้วมีประมาณแปดชิ้นสิบชิ้นสมัยก่อนเงี้ยกล่องนึงมันก็ถ้าตอนนี้ก็สามห้าสี่สิบแล้วทีนี้มันแบบเศรษฐกิจมันไม่ดีอะสตาร์ททีสี่สิบบาทแล้วข้าวจานหนึ่งอะทีนี้ถ้าขายอันละบาทมันก็ซื้อง่ายแต่เราสตาร์ทยี่สิบก็คือยี่สิบบาทก็กินได้แล้วแล้วมันก็ไม่ได้เยอะทุกวันนี้พี่ก็ยังขายอยู่นะเพียงแต่ว่าบางที่เขากินครีมเยอะเราก็เอาครีมเยอะไปขาย ต้องขายเอาจำนวนเยอะบอกเลยถ้าขายไปวันไหนขายไม่ดีฝนตกคนไม่ค่อยมีขายได้น้อยเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ค่าลูกน้องค่าแก๊สค่าของค่าที่เราก็จะไม่ค่อยได้แต่ถ้าเราขายได้จำนวนเยอะมันจะอย่างนี้ดีกว่าแล้วอย่างพี่ไม่ได้มีร้านเดียวอ่ะพี่ลงวันละสองล้านสามล้านมันมีงานข้างนอกแยกด้วยแต่ว่าที่เนี่ยยืนพื้นขายทุกวัน
ขั้นต่ำคือต้องขายยี่สิบบาท
ใช่แต่ก็ได้ยี่สิบชิ้นเต็มไม่ได้หักมีแค่สองไส้ค่ะมีหวานกับเค็ม
ไส้หวานก็คือ
ฝอยทอง
ไส้เค็มเป็น
มะพร้าวไส้หวานเนี่ยซื้อไส้เค็มเนี่ยผัดเองแต่ส่วนใหญ่เค็มน้อยกว่าคนกินส่วนนิยมฝอยทอง
อย่างบนเตารอบนึงได้กี่ชิ้นบนเตา
สองร้อยของพี่มันก็บางกรอบแต่ว่าขนมเบื้องเราต้องเข้าใจมันอยู่ที่สภาพอากาศด้วยถ้าฝนตกอากาศเย็นๆชื้นๆอ่ะมันก็จะนิ่มไวแต่พี่แบบอังไฟได้ไงแล้วทีนี้ถ้าลูกค้ากลับไปบ้านถ้าเขาบอกว่านิ่มมันก็จะบอกเขาว่าเอาเข้าช่องฟิต ที่นี่นะถ้าขายไม่ดีก็ประมาณ สามพัน แต่ถ้าขายดีๆอ่ะมันก็ได้ถ้าขายตามงานวัดอย่างวันลอยกระทงเนี้ยเป็นหมื่นต่อวันแต่ก็เหนื่อยอะมันไม่ได้ง่ายอ่ะหมุนหมื่นชิ้นอ่ะตีไปเลยแต่ว่าคือมันต้องเป็นแบบงานประจำปีงานวัดงานใหญ่ๆมันไม่ได้ได้ทุกวันยังพออยู่ได้คือเราอาศัยอาศัยจำนวนเยอะแล้วเราก็ไม่ได้ทำชิ้นใหญ่มากมายอะไรอย่างนั้นทำแบบพอดีแบบอยู่ได้อ่ะแต่ขนมเบื้องอ่ะมันมันพูดยากนะมันไม่ต่างกันมากอยู่ที่ว่าแบบแต่แต่ละร้านสูตรจะอาจจะพลิกแพลงนิดหน่อยคนเขาชอบแบบไหนแต่ของพี่มันมันจำง่ายมันง่ายคือบาทเดียวอ่ะ อยู่ใต้สะพานตลาดพูเลยมาก็เจออยู่เฉพาะวันจันทร์ค่ะขายบ่ายโมงถึงห้าทุ่มศูนย์เก้าหนึ่งห้าสามหกห้าห้าเก้าแปด ชิ้นละบาทค่ะสั่งได้นะคะขอบคุณค่ะ